สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน ช่วงนี้บรรยากาศการทำงานค่อนข้างสบายๆ ไม่เครียดไม่กดดันมากนะคะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะดีมากเลยค่ะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกนำเข้าส่งออก แม้กระทั่งคนที่ทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนใครที่เป็นเซลส์เป็นพนักงานขาย ก็ให้เน้นเดินสายออกไปเจอกับลูกค้าจะเป็นผลดีกับงานมากกว่านะคะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน หรือรายได้หรือปันผลต่างๆ หากกำลังรอคอยเงินก้อนอยู่ มีโอกาสที่จะได้รับ หรือมีเกณฑ์การจะได้รับการแบ่งทรัพย์สินมรดก ช่วงนี้ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ให้เขาหาผู้ใหญ่นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ให้ประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆ สิ่งที่เคยเป็นประเด็นมาก่อน ขัดแย้งกันมาก่อน ซึ่งมันจะโดนขุดคุ้ยขึ้นมา เป็นประเด็น เป็นปัญหาทำให้ชวนทะเลาะกันได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้นะคะ แนะนำว่าเราจะต้องสื่อสารทำความเข้าใจเปิดใจคุยกัน สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องรับฟังกันให้มากนะคะ เราต้องฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือฟังความคิดเห็นของคนรักของเราให้มากนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาคุย อาจจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า หรืออาจจะเป็นเพื่อน หรือคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเขาคนนั้นจะกลับมาเต็มตัวหรือเปล่า แต่มีโอกาสที่ค่อนข้างมากค่ะ ที่จะได้กลับมาเจอหรือพูดคุยกับคนเก่าๆค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง รวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เช่นการลื่นล้มค่ะ โชคลาภ ไม่มีค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เลี้ยงกุมาร ก็ลองขอจากเขาดูก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะนำโชคลาภมาให้เราได้ค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขศูนย์ค่ะ